สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ เรากำลังเตรียมจัดส่งอุปกรณ์ต่อพ่วงของใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเจาะหลุมนะคะจาก LCS นะคะ
แต่พี่ก็มันกดสองคน ขยับมาหน้าหน่อยก็ได้
คุณลูกค้าจากหาดใหญ่ค่ะ โอนมาจองไว้นะคะ แล้วบอกว่าให้จัดส่งให้ด้วย ที่มอหาดใหญ่นะคะ ตอนนี้ทีมงานรถกระบะซิ่งมาแล้วนะคะ ขึ้นสินค้าเรียบร้อย ถึงตอนไหนเนี่ยหาดใหญ่อะ
ผมว่ากะไม่ถูกครับน่าจะถึงพรุ่งนี้เนี่ยพี่เพราะว่า
พรุ่งนี้ค่ะ
ตอนดึกมันวิ่งไม่ได้
โอเค น้องบอกถึงพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าสายหาดใหญ่วันพรุ่งนี้รอรับได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับความไว้วางใจจากคุณอานิมิตนะคะ และครอบครัวจากหาดใหญ่สงขลานะคะสำหรับหางเจาะหลุมตัวนี้จาก LCS ค่ะ ยอยขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดมองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงของใหม่และมือสองสอบถามได้นะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะค่าขนส่งตามจริงค่ะ ตัวนี้ปลายทางสงขลาพรุ่งนี้รอรับได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ